เธอจึงใช้อำนาจเด็ดขาดเพื่อลงโทษเชลยที่ยอมจำนน แต่นั่นกลับทำให้เกิดแรงต้านที่หนักขึ้น
ไม่ว่าจะยังไงก็คงต้องวัดกันที่พลังในมือสินะ
Ilumia เดินออกจาก The Temple เพื่อเผชิญหน้ากับกลุ่มต่อต้านที่ฮึกเหิมขึ้นทุกวัน
ผู้เสื่อมศรัทธาในพระเจ้าต้องได้รับการลงโทษ
Ilumia พูดจบพร้อมกับร่ายเวทมนต์แสดงพลังอำนาจของเธอให้เป็นที่ประจักษ์ทันใดนั้น ความรู้สึกสงสัยและตกใจก็เกิดขึ้นในฝูงชน เพราะตั้งแต่เทพเจ้าทั้งหลายปลีกวิเวกพลังเวทที่ฝั่งแสงสว่างภาคภูมิใจ ก็กลายเป็นสิ่งไร้ค่า นั่นคือต้นเหตุแห่งความวิตกกังวล หากไม่มีพลังเวท พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้านทานการบุกรุกรานจาก The Abyss ได้อย่างไร แต่ตอนนี้พวกเขาได้เห็นพลังในมือของ Ilumia แล้ว และนั่นคือพลังเวทศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ต้องสงสัย ถึงกระนั้นก็ยังมีกลุ่มคนบางจำพวกที่ยังคงกังขาในพลังของเธอ พวกเขาได้รวมกลุ่มกันต่อต้าน และหวังจะเข้าโจมตี Ilumia เพื่อกระชากหน้ากากของเธอ Ilumia ที่ตกเป็นเหยื่อไม่ได้แสดงท่าทีตกใจใดๆ เธอเพียงแค่ยิ้มอ่อนๆที่มุมปาก พร้อมกับสร้างพลังเวทขนาดใหญ่ เทียบเท่ากับก้อนเมฆมหึมาปกคลุมท้องฟ้า อาณาเขตสีม่วงเข้มมาพร้อมกับพลังมหาศาลกวาดล้างกบฏทุกคนตรงหน้าในพริบตา จนไม่สามารถมีผู้ใดลุกขึ้นมาต่อต้านเธอได้อีกต่อไป นี่คือพลังที่แท้จริงของ Ilumia และเธอจะไม่ยอมให้ใครก็ตาม เข้ามาทำลายสิ่งที่เธอเชื่อมั่นโดยเด็ดขาด